อะไรนะ เขาว่าได้ชุดแดนเซอร์แม่เต้นด้วยเขาไม่ยอมให้เขาคิดถูกแล้วล่ะ
ไรอันเจ้า
ขอบคุณและเจ้า
เจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
มาเอาดอกกุหลาบตัวเจ้า
ตามจากอังกฤษเลยนะเนี่ยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวได้หันหน้ามาหน่อย
ขอบคุณครับ
มาเอาดอกกุหลาบตัวเจ้า
ดอกกุหลาบด้วยเจ้า เจ้า เจ้า
เจ้า
เจ้าหรือเจ้า
เจ้า
เจ้า เชื่อใครดีนะคนนั้นสั้นคนนั้นยาว
คนละเจ้าคนละเจ้า เจ้านี่ เจ้านี่มันจะยาน
เจ้านี่มันจะยานหน่อย ฮะยานน้อยนี่ไปสุพรรณแล้วแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค แหม พ่อไม่กลัวไฟดูดเลยนะแม่นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้จับมือได้เลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับไปรูปเลยฮะ
ค่ะ น่ารักจังเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณแม่ก็มากนะครับ จ้าขอบคุณครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับขออนุญาต ขอบคุณครับ ได้แล้วค่อยๆค่อยๆนะ เราวัยรุ่นอยู่นะสบายๆ ขอสามอย่างวันนี้ ขอกอดได้ กอดได้ ให้กอดได้ เจอน้องสามครั้งไม่เคยกอดได้กอดครั้งนี้นะ ถ้าเกิดน้ำมาท่วมเป็นแดง เป็นไม้เขียวไปก่อนเนาะได้ ถ้าไม่รักไม่มา น้ำมาท่วมบ้านอยู่เลย มันก็ติดได้อ่านเลยอ่านเลยไหม คุณแม่เขียนมาให้ใช่ไหมฮะ เขียนเองใช่ไหมฮะแทนหัวใจของ ลมใต้ปีกทุกคนนะจะเป็นลมใต้ปีกไม่หลีกหลบ รอวันพบมอบรักให้ไม่หลีกหนี แม้จะนานกว่าจะพบ ไม่หลบลี้ รักคนดีตลอดไปไม่ติดจางยายโยลำพูน น่ารักที่สุดนี่ พี่สาว พรุ่งนี้วันเกิดยายโย อายุเจ็ดสิบแล้วหน้าเหมือนสิบเจ็ด นะ จะตามไปแพร่ด้วยนะ หนูไปแพร่เมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ วันที่สองโอเคสองไหน
พฤศจิกา
โอเค จำไม่ได้จำจำอะไรไม่ได้เลยหนู จำนายโยได้จำได้สิ เก็บไว้อย่างดี ไม่ใส่กลัวหายเก็บไว้ เดี๋ยวเราค่อยโทรคุยที่บ้านต่อ นะต้องรับสายโทรให้ถูกเบอร์นะ อ่า วันนี้วันเกิดใช่ไหมฮะเดี๋ยว Happy Birthday พรุ่งนี้นะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับแข็งแรงแข็งแรง Happy Birthday ครับ อย่าร้องไห้นะห้ามร้องไห้
อะไรก่อนค่ะ
มอบอะไรด้วยขอบคุณครับ มาน้องโบมอบอะไรด้วยขอบคุณครับคุณแม่ครับ ไม่นั่งนะแม่ไม่นั่งโอเคมีรถส่วนตัวซะด้วย ธรรมดาที่ไหนขอบคุณครับ
แม่แมวแม่แมวต่อแม่แมวต่อเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้แป๊บนึงนะคะแม่แมวตาม
เอามาใช่ไปไหน
ไปเปลี่ยนถ่าน
เป็นผ่านโอเค
เปลี่ยนไปใส่
ได้ครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะมาเพลงตอบอะไรกัน
เอาไปใส่ถ่านหุงข้าว